ทุกคนครับเกิดเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นแล้วนะครับ อยู่ๆนะครับธันธันเริ่มเป็นบ้านะครับดูนะครับ
วายวายพีเอซ้ำฉัน ยังไงกูก็โตกว่าพวกมึงแล้วกันแหละ แปลว่ามึงอะซ้ำฉัน หุบปากได้สู้ เทพเจ้าสายฟ้าจัดการ เด็กชายชื่อว่ามอทท่าหรือชื่อว่าตี
แล้วทุกคนดูนี่สิใครคือคนบ้าธันธันมาโหวตผมด้วยครับดูธันธันเขาเริ่มอารมณ์ไม่ดีแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย นี่ปิดปากดีกว่าไม่อยากเถียงกับพวกเด็กป.4 ป.5 โอ้ยพวกเด็กใหม่ เนี่ยพอจะจามขวานใส่ไอ้นู้นแล้วทอจะจามขวานใส่ไอ้มอทท่าแล้ว
ดูดิ
โอ้ยพวกเด็กใหม่
ลงอะไรมาให้กับ
โอ้
ทุกคนดูธันธันสิธันธันเป็นบ้าไปแล้วครับทุกคนดู
ส่งมีมอะไรมาเหมือนบ้าปะเนี่ย เออจริงหมามาเกิดก็ดีกว่ามึงอ่ะมึงอ่ะซ้ำชั้นอีซ้ำชั้นอีซ้ำชั้น
ดูสิ
ซึ่งตอนแรกๆนั้นธันธันเหมือนจะเป็นผู้ที่คู่ควรไม่คู่ควร
ธันธันแบบ ทุกคนธันธันเนี่ยเริ่มบ้าแล้วนะครับธันธันกลายเป็นคนบ้าไปแล้วอ่ะ
อีเคเอซ้ำชั้นอีเคเอซ้ำชั้น
โอ้ทุกคนดูธันธันสิธันธันบ้าทุกคน ผมจะหาวิธีใดแก้ไขเรื่องของธันธันได้บ้างเนี่ยธันธันเขาเริ่มบ้าแล้วนะครับทุกคนอย่าลืมมาแก้ไขเรื่องนี้ด้วย